สบายดีพี่น้อง ป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้า จ่อยเด้อนะ สบายดีเด้อป้าลุง เอื้อยป้อนขนมเพิ่น เอื้อยพี่น้องเอ้ย ลูกน้าสาวเนาะ <laughs> เพิ่นกะบ่เต็มประกอบปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซ่อย ป้า จ่อย ป้อน ป้อนเอื้อยแม่ วันนี้ป้อนเอื้อยแม่ ให้เอื้อยกินนำแน่ เอื้อยกินนำแน่ ทุจ้าแน่ลูก ทุจ้าดู ทุจ้าเป็นบ่เอ้ยบิว จ้าดู ทุจ้าดู ทุจ้า <laughs> ให้เอื้อยแน่ลูก ให้เอื้อยกินแน่ ผู้เก็บให้เอื้อยไป ป้อนอยู่หะ ป้อนเอื้อยอยู่หะ ให้เอื้อยลูก ให้เอื้อย เอาเนี่ย เอาเอื้อยแล้วบ่ซะ ให้เอื้อยกินนะแม่ เอื้อยนะแม่ อันนี้ให้เอื้อยนะแม่ มาลูกมา บ่เอา บ่เอา ตัวหวานๆ นี่มา บ่เอานี่นะ โอ้ย สั่นบืนครับ <laughs> ปล่อยน้องโลดนะ ปล่อยน้องไปโลด โอ้ เพิ่นสิไปไส แกะเอาไม้โลดเจ้านะ เออ บ๊ายบาย ได้สิไปไสนะ อีหล่าสิไปไส มาพี้ มาพี้ มาให้เอื้อยกินนำแน่ ขนมนะ มาให้เอื้อยกินแน่ แม่ม แม่ม เอามาให้เอื้อยแม่มไว้ลูกไว้ เออ มาให้เอื้อยแน่ มาให้เอื้อยแน่ ให้เอื้อยกินในโลก คันมือเจ้านะ ให้เอื้อยไป ให้เอื้อยไป ไป อีหล่าบ่กิน อีหล่าไป ตัวนี้ไป อย่าญาดนำเอื้อยเด้อ หามึงแน่ <laughs> ญาดเอื้อยอีกแล้ว ให้เอื้อยลูก ให้เอื้อย ไม่ แม่มาปันแม่นะ มา ปันแม่แน่ มา แม่น้องเนาะ แม่เนาะ แม่เนาะ เนาะ อะไรเนาะ น้ำมือก็มี อ่ะ ให้เอื้อยไว้เสียไป ให้เอื้อยไป ให้เอื้อยไปลูกไป ให้เอื้อยบิวไป ให้เอื้อยบิวไป ไป ให้เอื้อยไปลูกไป ผู้ให้เอื้อยไป เอาให้เอื้อยตัวนี้นะ ของเอื้อย เอามาลูกมา มาแม่ขอ แม่ขอ เอานะ กินโลด กินเห็นบ่นะลูกอ่ะ พอ อย่าขี้โล อันนั้น ตัวญาดไปเอื้อย โน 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 อย่าตีเอื้อยเลย นี่ พอแล้ว มานี่นะ มา ทิ่มตัวนี้ ให้เอื้อยไว้นำมือไป เอาลูกไป นี่อีหล่าเอาตัวนี้อ่ะ อีหล่าเอาตัวนี้อ่ะ บ่เอาตัวนี้ มันกินบ่ได้ มันแข็งตัวนี้ อันนั้น กินลูกกิน <laughs> เอื้อยกินอยู่ก็ยังเหยียบ โอ้ย สัตว์ดื้อเนาะ สาวแจ็คเอ้ย มาพี้ลูก มานั่งอยู่พี้ มานั่งอยู่ผานมพี้ไว้ แม่ให้เอื้อยนอนได้นี่ ให้เอื้อยนอนบ่อนนุ่มๆ ได้นี่ เฮ้ย มาให้แม่กินแน่ แม่กินแน่นำมือนะ ขอกินแน่ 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 มัมมัมแน่ ขอมัมแน่ มาพี้ไว้ กินก็บ่ได้พอมื้อพอมื้อดอกพี่น้องเอ้ย ดิ้นแน่หลายกว่า <laughs> โอ้ หนูนะ หนู เอื้อยบิว เอื้อยบิวคุบแล้ว เอื้อยบิวตีมันแล้วหนูนะ โอ้ เอาป้อนเอื้อยอยู่ ป้อนเอื้อยอยู่ ผู้ ป้อนเอื้อยก็เป็น แล้วเอื้อยก็ได้ <laughs> เอื้อยบ่กินสิยัดใส่แล้วบ่ซะ ยัดใส่ฮอดผมเอื้อยแล้วพึกกระพือ <laughs> บิว น้องหยังบิวนี่ น้องหยัง จักอยู่บ่ ฮะ จักบ่ชื่อน้อง น้องวาสนาบ่ เปิดเพลงแล้วลูก เปิดเพลงหม่องใด เปิดเพลงนะ เออ ไส
Welcome to the push game.
ฮะ ปิดไปอยู่ลูก ปิดหม่องใด
Level 2.
โอ้ ดิ้นก็เป็นบ่ลูกนะ สอนให้บิวลูก ฮะ ฮะ
Welcome to the push.
บิว บิว กินนำน้องไง นั่งกินนำน้องไง น้องยัดใส่นั่นโตนะฮะ อ้าปาก เออ <laughs> บาดเพิ่นถืกกันพี่น้องเอ้ย บ่ถืกกะตีแต่เอื้อยเบิดมื้อ วานนี่ กินแล้วลูก กินโลด กินโลด กิน ให้เอื้อยบ่ซะ ให้เอื้อยกินบ่ซะ ให้เอื้อยบ่
Push up the backstage and start the game.
ให้เอื้อยไป ให้เอื้อยไป ให้เอื้อยบิวไป จักเอาอันนั้นจิ้ม ฮะ เออ คนเฮานี่ก็ได้
Push up the backstage and start the game.
เอามือกดเอาลูก มา เอามือเอาลูกกดเอา เออ ให้เอื้อยดิ้นนำแน่ เอื้อยดิ้นนำแน่ <laughs> เอื้อยลาวบ่มีเด้ ดิ้นนำกันเนาะ ลมหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
Welcome to the push game.
ได้ใส่เสื้อหนาๆ ให้เพิ่น นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งงามๆ แน่ ไปบิว นั่งดีๆ ลูก นั่งลง นั่งลง เออ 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 สาวขี้ดื้ออะนะ มื้อวานนี่บ่ได้ให้เอื้อยดิ้นนำพอดีไอ้พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ มื้อนี้ยังว่าให้เอื้อยดิ้นนำแน่มื้อนี้ วานนี่ยับแม่ ยับแม่แล้วก็ตีเอื้อย
Push up the backstage and start the game.
ไปไสลูก ฮ้องหาตู้บ่ ตู้ลงเกี่ยวข้าวเลยลูก ตู้ทันได้ขึ้นมา
And start the game.
ตู้เอ้ยบ่ ฮ้องตู้บ่ลูกบ่ ฮ้องลาวดังๆ ลาวจั่งได้ยินน่ะ ลมพัดลงไปอยู่ ตู้เอ้ย จ้ะ ตู้ จ้ะ ได้ยินบาดบ่ จ้ะ
Welcome to the push game.
มาลูก ไปง่อยหมอนมีตู้กว่านะ ก้นหมอกกระโตน นั่งฮุบใส่ถุงอะนะ ขนมนะ ฮุบใส่ถุงอะเนาะ บิว เฮ้ย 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 เต้นบ่นะ เต้น เอื้อยบิวเต้นอะไรลูก เอื้อยบิวฟ้อนอะไร เอื้อยบิวฟ้อนนะ จื่อได้บ่ จื่อได้บ่ เอื้อยบิวฟ้อน ฮ่า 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 เอื้อยบิวฟ้อน <laughs> เฮ้ย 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 เอื้อยบิวฟ้อนแล้ว <laughs> เอาไว้พี้แล้วลูก กุบนะ จักหน่อยล้มอีกนะฮะ หั่นน่ะ กุบเอื้อยนะ พี้น่ะ กุบแม่อยู่พี้ลูก พู้น ของแม่พู้นน่ะ พู้นน่ะ ไปเอาไป เอาของแม่จ่อยไป
Push up the backstage and start the game.
ลูกนะ อีหล่าหาหยังนะ บิดเชื่องเชื่องอยู่นะ นี่เอาของลูกอ่ะ นี่ของ นั่นของเอื้อยนะ ย่ามาพี้ลูก สิล้มใส่หัวคันไดนะ
To the push game.
โอ้ย ลูกเอ้ย มันเห็นฮุ่งบ่วะนี่ย่างนะ ฮะ บ่เห็นฮุ่งเลย ให้เอื้อยถือแน่ลูก ให้เอื้อยถือแน่หนึ่ง ปันกัน ปันกันถือ
เฮ้ย
โอ้ โตเห็นฮุ่งบ่บัดนี้ เห็นฮุ่งบ่บัดนี้ เห็นฮุ่งบ่ เบียดหน่อย ฮะ เอื้อยเต้นนะเหรอ <laughs> จ๊ะ อีหล่าอยากได้กุบบ่ มาโลด มันหนักโตนะ มันหนักโตนะ โอ้ ใส่หัวพี่น้องเอ้ย หัวปึกปึก เห็นฮุ่งอยู่บ่ลูก เอาไปเกี่ยวข้าวไว้บัดนี้ เกี่ยวข้าวเด้อบัดเด้อ โต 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 <laughs> โต เอาอันเดียวลูก อันเดียวมันหนัก เอาหลายอันมันหนักเด้ลูกเอ้ย ใส่มือพี่น้อง ใส่หัวเด้อค่ะ น่ะ ใส่คือเอื้อย ใส่คือเอื้อย เห็นบ่ เอื้อยใส่ ใส่อ่ะ งามแล้ว งามแล้ว ไปเกี่ยวข้าวเด้อเด้อ เกี่ยวข้าว บ่ลงนั่ง บ่พาน้องลงลูกละ ปิดไว้ ปิดไว้ เอากระเป๋าโตเข้ามาก่อนค่ะ เออ ไป เบิ่งร่มเลยลูก น่ะ เห็นเอื้อยใส่ อยากใส่แล้วบัด เห็นเอื้อยใส่ บ่พาเอื้อย บ่พาน้องขึ้นลูกละ ลงมา ลงมา บ่พาเปิดกะอย่าเพลงนะ ลงมาหลิ้นอยู่ลุ่มพี้ เดี๋ยวน้องสิอยากขึ้นนำค่ะ ใส่ดูลูก ใส่ดู ใส่เด้อ ใส่กุบเด้อ ใส่กุบลงเกี่ยวข้าวเด้อ บัดแล้วเด้อ
ไป ไป
ฮะ โอ้ย เอื้อยกะ เอามาลูก เอามา เอามาโฮมพี้ลูก เอามาพี้
ไปนะ
อีหล่าหาหยังลูก เมื่อยเลย เมื่อยเลย มาเหมาะเลย
ไป พี่หาเร็ว ไป
กินแม่มบ่ กินแม่มบ่ อีหล่ากินแม่มบ่ อีหล่าสิไปไสนะ อีหล่าสิถือกุ๊บไปไส ปุ๊ เอื้อยกะ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยเต็มพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นอยู่นำนี่กะบ้าบุญละ เอานี่ก็ได้ บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด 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 มันสิบาดมือ บ่เฮ็ดลูกดะ ไว้ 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 เอื้อยเอาไว้นะผู้ ไปนั่ง ไปนั่งอยู่ผู้ไป
อุ้ย
เอามึง มึงก็พอนะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเนาะ ดีทุกๆ ท่าน มื้อนี้เอาวาสนาพี่น้อง มื้อนี้นะพาลง มื้อนี้ก็เอาแม่จ่อยลงเนาะ เปลี่ยนกันพี่น้อง คนบ่อยู่ซื่อแจ็คหันแจ็ค ทุจ้ากัน ทุจ้าไว้ ทุจ้าไว้ มึงเจอพอ มึงไม่พอ มึงไม่พอ เห็นบ่ เอื้อยกับพ่อนแบบอยู่ เออ ไปพ่อนเอื้อยไป เออ ไปพ่อนเอื้อยไป เอาพ่อนแม่ พ่อนแม่ เอื้อยพาพ่อนนะพ่อ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาบิว พาน้องพ่อนนะบิว เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เอื้อยพ่อนนะคะ เห็นบ่ <laughs> ก็สิงงไงเนาะ เพิ่นก็ได้ เบิ่งนมได้ลูก อย่าไปบ่ มันฮ้อนแดดนะลูก อู้ น่ะมีหลายเหียบ่ลูกนะ เอากินบัดนี้ กินลูกกิน เอามานั่งกินอยู่โฮมพี้ มานั่งกินอยู่โฮมพี้ไว้ เออ มันเปื้อนหามาไว้ บ่ไปลูก บ่ไป มันเปื้อนนะ บ่ไป มันฮ้อนแดดเลยค่ะ อย่าเอามันไปตากแดด มันบ่แซ่บแม่น้ำนะ ตากแดดนะ มันฮ้อนนะฮะ บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด มานั่งอยู่โฮมพี้ แม่เว้านั่น โอ้ กับมันสีหนาวๆ เนี่ยพี่น้องเนาะ อากาศมัน มาพี้ลูก มาพี้ จะตากแดดแน่ บ่สบายนะฮะ มาแม่ไว้ หนาวบ่อีหล่ายังนั่งตากแดดนะ บ่ดึงออกมาลูก บ่ดึงออกมา พอแล้ว พอแล้ว เอาให้เอื้อยได้หนึ่ง พอ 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 ให้เอื้อยไป ให้เอื้อยไป จะได้ให้เอื้อยนะ ไปปันเอื้อยอยู่ค่ะ แม่เอื้อยมันก็พอนอยู่เบิดมื้อค่ะ <laughs> บ่มีเพลงก็พอนอยู่ค่ะ เอื้อยก็ได้ ใช่แม่ตัวนั้นนะ ใช่แม่เด้ ให้เอื้อยแน่ ปันเอื้อยแน่ ปันเอื้อยแน่ขนมนะ ปันเอื้อยวิวแน่ เฮ้ย สาวแจ็คเอ้ย บ่ไปลูก บ่ไป แน่ เมื่อยแล้วบ่เฮ้ย เมื่อยแล้วบ่เฮ้ย เมื่อยแล้วบ่ มายัง บ่แกะ บ่แกะ พอแล้ว พอแล้ว มันเปื้อน แกะละเปื้อนละ พอแล้ว มาห่มพี้ไว้ ห่มพี้ไว้
กินไข่ปู กินขนมดีกว่า
เอาให้เอื้อยไป กุบเอื้อยไป ให้น้องดินเด้อนางเด้อ ให้น้องดินเด้อ กุบงามตัวนะ มักแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย กับกุบนี่เนาะ ฮะ น้อง น้อง เอื้อย เอื้อยฮ้องนะพุ้นน่ะ น้อง น้องว่ะ ผู้เอื้อยฮ้องนะผู้ ไปไว้ ไปมาดินนำเอื้อยไป ไปใช้นะ บ่เอาไปตากแดดลูกละ เอาไปโฮมแน่กุบนะ หารุ่นเลยฮะ ตกตารางนะ หาขนมนะ เอาใส่หัวดู ใส่หัวดู เอาใส่หัวดู กุบในฮ้อนแดดนี่ ใส่หัวนี่ ใส่นี่ เบียดหน่อยบ่นี่ บ่ บ่ละ คอยหาตู้บ่นะ คอยหาตู้บ่ ฮะ ผู้แม่ตู้อยู่ลุ่มพุ้นเลยดอก อยู่หน้าเฮาพุ้น หน้าลุ่มแม่จ้อยพุ้น เอ้ยพา ฮ้องเอ้ยพาบ่ อันนั้นกุบตัวเนี้ย มาดินอยู่โฮมพี้ แม่เว้าฮะ เออ ดินตัวนั้นแล้ว ตัวนั้นแล้วของลูกนะ เออ โตเห็นหุ่งบ่บาดนี้ เห็นหุ่งบ่บาดนี้ ป้าโต สิลงเกี่ยวข้าวบ่บาดนี้ บ่ สิลงเกี่ยวข้าวบ่บาดนี้ ฮะ เออกูเอื่อยเพมื้อนี่แหละกูเอื่อยนี่ บ่ได้อยู่ซื่อพี่น้องเอ้ยแบบนี้เบิดมือเบิดเป็นโห โหเอื่อยก็ได้ โห โอ้ย มึงแน่น้องงุงนี่ฮะเอื้อยก็มีแต่พรกับพร โหเมื่อยแล้วว่าเมื่อยมึงเอื้อยแล้ว บ่ นอนมึงเอื้อยพรบ่ บ่ลูก <laughs> มีเพลงกับพรบ่เอื้อยบิวนี่วะ ให้เอื้อยดินนะลูกให้เอื้อยดินนะ ปั่นกันดิน ไปเหมาะไปลูกไปเหมาะไปไปเหมาะไอ้อู้มาเบิ่งหาเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่อ๋อเสือสร้างบ่นี่น่ะสร้างน่ะสร้างอ่ะนี่สร้างน่ะ อุ้ยแม่เพิ่งเห็นได้สร้างบ่นี่ สร้างบ่นี่อู้อันนี้ก็แมวเมียวบ่หรือสร้างไอ้สร้างอันนี้ อ๋อใช่เสือสร้างบ่ลูกนะ สร้างสร้างสร้างบ่นะ โอเคฉันเนาะพี่น้องเอ้ย จ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอ ป้าลุงเอ้ยเข้ามารับชมวาสนาเด้อ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีเอาลูกกับเอาหลานพี่น้องเอ้ยจักจะเอาไปเนาะ